โอ้เซียนอาจมื้อนี้ได้ฟืนโดนใหญ่ครับ
มันจั่งอุ่นครับ
จังอุ่นแม่นบ่
แม่น
พุ่นน่ะฟืนเซียนอาจนะฮะนอนไร่นอนนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอากาศก็แปรปรวนครับบางมื้อบ่ลมก็เย็นจนอาบน้ำยากครับบางมื้อก็มื้อนี้คือจังมื้อนี้คือจังบ่เย็นแฮงเนาะอาจเนาะ
บ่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 เย็นแรงปานใด
บ่เย็นวิถีคนนอนนาครับผู้บ่าวไทบ้านอาหารของคนนอนนาครับอาหารของผู้บ่าวไทบ้านมื้อนี้นะครับผมย้อนรอยครับก้อยปลานิลสิก้อยแบบสุกเด้อครับเด้อเพราะว่าเขาเคยก้อยดิบแล้วเทื่อนึงนะครับหลายๆคนก็บ่กินดิบเนาะนะครับผมเฮ็ดสุกได้บ่ว่าซั่นครับผมสิก้อยสุกนะฮะสิมาบอกวิธีก้อยสุกนะครับสำหรับผู้ที่บ่กินดิบนะครับแต่ว่าอยากกินก้อยนะนะครับเครื่องเฮาก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเครื่องใส่ก้อยครับกะส่วนหนึ่งผมก็สิต้มกับเซียนอาจครับพวกกระดูกจังซี่นะพวกกระดูกพวกหัวนี่นะครับผมนะพวกหัวส่วนหนึ่งเฮาสิต้มสดน้ำนะครับผมแล้วก็เนื้อคือกันครับส่วนหนึ่งเฮาก็สิต้มคือกันเพราะว่ากินบ่เบิดดอกก้อยเนาะอ่านเนาะเฮาสิแบ่งไปต้มน้ำนะครับอ่าก้อยแบบสุกนะครับผมบ่แม่นก้อยดิบแล้วเอาไปคั่วเด้ตัวนั้นรสชาติมันสิเปลี่ยนมันสิเพี้ยนนะครับผมรสชาติสิเพี้ยนครับจากมดแดงสมพอดีมันก็สิสมแห้งโพดนะครับผมนะฮะสิก้อยสุกนะครับก้อยจังไดเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเด้อครับเด้อหม้อนี้เฮาสิต้มเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิต้มครับเฮาสิต้มนะฮะต้มสดน้ำครับขาดบ่ได้เด้อพี่น้องขาดบ่ได้ครับอืมนี่เป็นนี่ต้มเอาน้ำนัวมันนะฮะต้มเอาน้ำนัวครับม้วนนี้ไปใส่เบ็ดมาครับไปใส่เบ็ดมานี่ส่วนม้วนนี้เฮาสิเฮาสิไปย่างไฟครับย่างเอาเด้อพี่น้องเด้อย่างเอาครับไปย่างไฟแล้วก็ก้อยนะครับผมนี่เอาว่าเฮาสิแบ่งเครื่องครับเฮาสิเอาไปต้มเครื่องนึงนำพี่น้องนะฮะเอาต้มเครื่องนึงม้วนนี้เฮาสิแบ่งไปต้มน้ำครับต้มแต่กระดูกหลายก็บ่คือปานใดเด้ต้มซี้นมานำอืมเฮาสิแบ่งไปต้มครับม้วนนี้นะฮะปลานิลตัวหนึ่งครับผมอุบลราชธานีโลละเก้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อกิโลละเก้าสิบบาทปลาตัวนี้ผมซื้อรวมๆแล้วคือร้อย ร้อยสิบบาทได้สองเมนูครับต้มหม้อบักใหญ่กับก้อยอีกหม้อบักใหญ่นะพี่น้องนะครับก็ถือว่าถือผู้ละห้าสิบบาทกับเซียนอาจครับอืมถือผู้ละห้าสิบบาทใส่เกลือนิดนึงนะพี่น้องเด้อมันจังบ่แห้งครับอืมใส่นิดนึงบ่ต้องใส่หลายจังปลาจังบ่แห้งเวลาเราไปย่างครับปลาไปย่าง คือม้วนเฮาสิ เอาไปก้อยครับก้อยสุก เฮ็ดตามนะครับเด้อก้อยสุกครับแต่ว่าผมสิก้อยใส่มดแดงแต่พี่น้องที่ลางเทื่ออยู่ในเมืองในหน้าครับบ่มีมดแดงก็ใส่บักนาวก็ได้ครับ วิธีการนะครับผมก็คือ เฮาสินำปลา ไปย่างไฟ ย่างก็เด้อครับมันจังหอม อ่า ย่างไฟครับย่างเอาจังหอมพี่น้องนะครับย่างซ้ำสุกนี่ล่ะจังเอาลงมาฝักเอาลงมาสับครับ ย่างครับปลานิ่นครับเข้าสิย่างให้สุกแล้วก็มาฝักครับมื้อนี้เฮาสิ ก้อยสุกครับว่าล่ะพี่น้อง อึ๊บ
เอานะโอ้ยหนัง
นี่โอ้ยแบบงามเลยอ่ะ
หลอกออกแบบ
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ล่ะครับพ่อสิไป พักให้เย็นแล้วก็ไปสับนะครับผมแล้วเอาไปคั่นมดแดงครับ เอาวางไว้ หนึ่งเข่าครับผม เอานอนไหนอนหน้า พี่น้องเลย กลับทางกลับทาง เดี๋ยวก็สุกพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินครับฝากเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่นที่เฮาย่างแล้วนะครับผมสุกแล้ว พ่อ ซำ มันหวานนี่แหละพี่น้องนะครับ สำหรับผู้บ่กินดิบนะครับผม สิก้อยสุกสู่กินถ้าเอาปลานิ่นมาย่างครับอย่าเฮ็ดแบบ ก้อยดิบแล้วจังเอาไปขั่วเด้อ อันนั้นรสชาติสิเพี้ยนครับ จากสมพอดีมันสิสมปิดเลย เวลาเฮาไปซื้อลาบสุก ครับ อืม เขาสิบ่ลาบดิบซะก่อนยังเอามาขั่วเด้เขาสิ ล้วนเนื้อเลยครับสีมันก็งามรสชาติมันก็บ่เพี้ยนนะ ถ้าเฮาลาบดิบแล้วเฮาเอาไปขั่ว รสชาติมันสิเพี้ยนสีมันก็สิบ่งามครับเฮาสิหั่นผักไว้เด้อพี่น้องเด้อ หั่นผักไว้ใส่ก้อยครับ ใส่ได้หลายรสผักนี่บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผักจะเฮ็ดให้หอมครับเวลาเฮายำถูก บ่มีผลต่อรสชาติครับใส่หลายเออบางคนก็บ่มักใส่หลายก็บ่เป็นหยัง ครับ เฮาก็หั่นไว้จังหอมเนาะอันเนาะเวลายำถูกเนาะ
แม่นมันอันนี้ม้วนนี่มันหอมอยู่แล้ว
เออมันหอมเวลายำถูก หั่นแล้วก็ใส่
กับ ใบบักกูดนี่อย่างหนึ่งเลย
แม่นแม่นแม่น
ยำตึกก็หอม
หอม ใส่เข้าใส่เข้า สิกินหยังก็บ่แล้วต้มครับคันบ่ได้ซดน้ำเซียนอาจว่า มันต้องได้ซดน้ำว่าซั่น
ในสดน้ำครับ มันจังอิ่ม
อืม แม่น
ตะไคร้
ใส่แนวหอมครับ
แล้วก็เขือเทศ
จะขาดชูรส
แม่
เริ่มเดือดแล้วนะครับผม เซียนอาจก็สิเอาปลาลงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับ ต้มใส่ถ้วยครับพี่น้อง หม้อบ่พอครับหม้อเฮาสิเอาไป ก้อยครับไปคั่นมดแดง นี่ ต้มแล้วครับผมน้ำเดือดนะพี่น้อง พอได้สดน้ำเซียนอาจว่า ม้วนกระดูกนี่ล่ะม้วนเนื้อเฮาแบ่งใส่จัง ต้มกระดูกกับหัวก่อนครับส่วนเนื้อที่เฮาแบ่งไว้ต้ม เฮาจะเสียมาลงตอนเฮาสิปรุงครับเพราะว่าเขาสิเปื่อย มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้มีไข่ฝาผมครับ
ฮะไข่ฟ้า
มีไข่ฝาผม เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งก่อน
โอ้ไข่ละตัวนี้ ไข่น้อย
ไข่หน่อย
บ่ทันเม็ดใหญ่
พออยู่ดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้คั้นน้ำออก มันจะใส่หลายมันสิสม
บ่ได้คั้นน้ำเนาะ
เนี่ยเฮาบ่ได้คั้นน้ำ อืมสมอยู่สมอยู่
พอดีละ
อืม สมสมสม อ่ะเดี๋ยวเฮา อุ้ย <laughs> มันแดงมันแดงมันแดง มองพี่น้องเลย มือหมานมือบ่หมานเด้อหามดแดงก็ได้ครับมันบ่ได้เฮ็ดทางครับมดแดง มดแดงหน้านี้ บ่เฮ็ดทาง
บ่ทันได้เฮ็ดทางเนาะ
แม่เดี๋ยวให้อาร์ตซิมเบิ่งว่ามันสมยังบ่สมเฮาก็หาอีก บ่สมก็จังไปใส่อีก แต่มักสม
พอดีแล้ว
พอดีอยู่บ่
แม่
อ่ะพอดีกันเตรียมตัวไปปรุงเลยบัดนี้ เสียบบักพริกขี้พร้อมครับ มื้อนี้ใส่จีเอาเด้อครับบ่ได้ขัวพี่น้องนะครับผมหม้อบ่พอนะครับหม้อบ่พอครับโอ้ยมาเบิ่งให้ได้หลายเด้อพี่น้องจะได้เงินจาก YouTube ไปซื้อหม้อครับหลายอย่างที่บ่พอครับบ่มีทั้งหวดเฮาก็ขาดแต่พี่น้องนะครับครับปลานิ่นย่างเฮาไปคั่นมดแดงแล้วเฮาสิมาปรุงกับพี่น้องนะครับบ่ต้องใส่หลายอืมนวลบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเฮาใส่เกลือน้อยนิดนึงตอนเอาไปย่างนะครับนี่มื้อนี้ถอยชูรสใหม่ <laughs> ขาดบ่ได้แบบ
ใส่หลายไว้ก่อนมัน
อืมเดี๋ยวอืมโอ้ยอ่อนส่วนผักอืมเป็นได้หลายเนาะ
แม่น
พี่น้องเบิ่งคักๆก้อยปลาแบบสุกนะครับผม
โอ้ยเป็นตากินครับ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะเดี๋ยวให้เสียนาไปปรุงต้มแล้วก็กินข้าวนำกันบัดนี้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ของแซ่บของแซ่บขาดบ่ได้บ่มีบักนาวอยู่ทงครับอืม
ของแซ่บ ของแซ่บมาแล้ว
แม่นแม่นแนวเฮ็ดให้ส้มนี่ครับพี่น้องเอา
ต้มแบบบ้านๆเรา
ครับใส่มดแดงใส่มดแดงใส่มดแดงเอาบัดนี้เฮาสิปรุงเด้อพี่น้องแต่ว่าม้วนเป็นเนื้อเฮาสิใส่สุดท้ายครับเพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันเขาสิเละนะครับม้วนเป็นเนื้อครับเขาสิต้มโครงกระดูกกับต้มหัวก่อนครับนะเอาเส้นอาจสิใส่บักพริกผงครับอ่า
โอ้ตายอยู่เนาะ
นี่อันนี้บ่ได้ตวง
บ่ได้ตวงครับตัวนี้
อืมบ่ได้ตวง ต้มปลาใส่มดแดงพี่น้อง
โอ้สีสัน
อันนี้เป็นก้อยด้วยครับก้อยแบบสุกพี่น้องนะฮะ ก้อยแบบสุกใส่มดแดงครับ โดยเอาปลานิ่นมาย่างให้สุกแล้วก็ฟักครับผมโอ้ยเครื่องเดียวอ่ะเนี่ยปลานิ่นเครื่องเดียวเด้นี่ นี่ อีกเครื่องหนึ่งเขาแบ่งไว้ต้มครับ
มันเนื้อมัน
นะ อีกเครื่องหนึ่งเขาแบ่งไว้ต้มเนื้อกับหัวเขาเอาไว้ต้มครับ นี่เนื้อเครื่องหนึ่งเท่านี้นี่ มูลค่าร้อยบาทนะครับผม ร้อยบาท พักอีกสิบบาท นะฮะ แล้วก็มื้อนี้ออกสู่รถใหม่ เบิดร้อยเศร้าโอ้ กินบ่เบิดแต่พี่น้องขาบักใหญ่ แม่นซื้อกินบ่อิ่มเด้ นี่ ก้อยปลาแบบสุกใส่หมดแดงครับก้อยปลานิ่นครับ พี่น้องอืม คือเก่าครับเสียนายกำลังแต่งคอเข่าให้เจ้าที่เจ้าทางครับผม นอนให้นอนหน้าครับ
เอาเนื้อให้เราเนาะ
ขาดบ่ได้ยามนี่พี่น้อง มายามได้กลางเว้นกลางคืนก็ต้องแต่งให้เพิ่นครับ ปกปักรักษาลูกหลาน บ่ถ่วงบ่ตื่นลูกหลานครับอืม ไป แบบแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ของดีครับโอ้ แต่ว่าก็ เสียเวลาในการเฮ็ดแต่ว่าเราก็ได้กินของที่เรามักเราอยากหยังเราก็เฮ็ดกินนะครับอยากหยังก็เฮ็ดกินอยากรสชาติแบบใดก็เฮ็ดกินที่สำคัญคือเราได้กินใหม่ๆเนาะอาจเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดแล้วก็กินเลยมันแซ่บครับ
มาครับมากินข้าวนำกันครับ
มา บาดนี้นะครับ ต้มปลาใส่มดแดงพี่น้องกลางคืนครับ พร้อมกับ หมอลำเขียดขั้นขา อืม เอ้ย เบิดเท่านั้นนะพี่น้อง เสนานเพราะได้เคยกินก้อยสุก ก็เลยก้อยสุกสู่กิน ครับ ก้อยสุกแบบ เอาปลานิ่นไปย่างแล้วก็เอาแต่เนื้อมาฝักนะ ไปก้อยมดแดง อืม
อืมขอท่าอยู่
มันพอดีเนาะ
แม่น บ่ดีว่า
อืม
สมแห้ง
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้ลงตัว
อืม
ตัวนี้แหละ สุดยอดแล้ว
อืมอืม
สมสมพอดี
แม่น
สมมดแดง
อืม
บ่ได้สมมะนาว
แม่น